วันนี้มีบวบพวงนะคะ ที่ต้นออก เขาจะลูกเล็กๆ แล้วเป็นพวงค่ะ ก็จะเอามาผัด แล้วก็มีถั่วพู ก็เอาถั่วพูมาแซมด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ มีกระเทียม มีน้ำมันหอย มีเต้าเจี้ยว แล้วมีเห็ดนางฟ้ากับพริกแดงพริกเหลืองนะคะ กระทะร้อนเอาน้ำมันใส่นิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็เอาไข่ลงเจียวก่อนค่ะ ไม่งั้นมันจะเละ เทียมใส่ เอาบวบกะ บวบกับถั่วพูนะคะ ลงใส่เร่งไฟร้อนหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่เต้าเจี้ยว ใส่พริกแดง กับเห็ดค่ะ ถ้าเผื่อเราใส่ไข่ไปทีหลังเนี่ยมันจะเละ อันนี้มันจะเป็นชิ้นมันจะสวยนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเผื่อเราใส่ไข่ทีหลัง เนี่ยไข่มันจะเละค่ะ เราใส่ไข่ <coughs> ลงไปผัดเกือบสุกแล้วค่อยเอากระเทียมลงไปใส่ แล้วก็ใส่ผัก ผักนี่เราก็ลวก แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลวก แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นค่ะ ไข่มันก็จะเป็นก้อนๆน่ารับประทานนะคะ การทำเนี่ยมันก็มีเทคนิค ถ้าเผื่อเราใช้บวบสดผัดหรือถั่วสดผัดลงไป ต้องใช้ไฟแรงมาก ถ้าเผื่อไม่แรงมากเนี่ย มันก็จะสีไม่สวยค่ะ สีคล้ำๆ อันนี้มันจะทำให้สีสวยและคุณค่าก็ไม่หายไปมากนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามหรือกระดิ่งนะคะ